สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมจ้า ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่7เดือน10 2565กับแอดจอยพารวยเช่นเคยเนาะจ้าสำหรับลาวพัฒนาวันที่7เดือน10อันนี้แอด PPFC บ่ต้องตกใจได้จ้าอ้าวเสียว่าแนวทางแอดจอยมาอีกแล้วหวยลาวพัฒนา สิหลุดอีกแล้วบ่เนาะก็ อย่าเพิ่งป้าอย่าเพิ่งทิ้งแอดจอยเด้อจ้าสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่7เดือน10อันนี้แอดจอยได้ทำสูตรใหม่ได้ปรับเปลี่ยนสูตรใหม่ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ากะ ก่อนสิไปรับชมเนาะจ้ากะมาฟังแอดจอยอธิบายกันก่อนเนาะจ้าสำหรับสูตรใหม่เนาะจ้า สำหรับผล ลาวพัฒนาของวันที่5เดือน10แนวทางของแอดจอยได้หลุดไปเนาะจ้าก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆ FC อย่างแรงเนาะจ้าแนวทางได้หลุดไปอีกแล้วเนาะจ้าสำหรับวันที่7จ้า แอดจอยได้ทำสูตรใหม่ขึ้นมาเนาะจ้าสำหรับสูตรใหม่นี่สถิติแบบใหม่ การวางแนวทางแอดจอยอาจสิวางให้แบบเดิมเพราะว่า สไตล์ของแอดจอยเนาะจ้าสไตล์ของแอดการวางแนวทางของแอดจอยอาจสิมาในแบบนี้เนาะจ้าแต่ว่าเลขเด่นเลขรูดแอดจอยอาจสิมีสูตรใหม่ขึ้นมาใหม่เนาะจ้าทำขึ้นมาใหม่เนาะจ้าได้คำนวณขึ้นมาใหม่เนาะจ้า สถิติการคำนวณจ้าอันนี้แอดจอยคำนวณย้อนหลังมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สถิติเนาะจ้าแอดจอยคำนวณย้อนหลังมาตั้งแต่วันที่1เดือน8 2565ก็คือเดือนที่ผ่านมาเนาะจ้า จนถึงวันที่5เดือน10ก็คือ เมื่อวานเนาะจ้าบอกง่ายๆเนาะ วันที่5เดือน10จ้า สถิติการคำนวณย้อนหลังทั้งรวมทั้งหมดจ้าแอดจอยสิเอามาประกบคู่กันก็คือเอาผลของ งวดก่อน นี่เอา2งวดก่อนนี่ที่ออกไปแล้วนี่มาประกบคู่กันอาจสิได้อยู่ประมาณ ตั้งแต่วันที่1เดือน8จนถึงวันที่5เดือน10ก็สิได้อยู่ประมาณ27งวดติด27งวด27งวดนี่รวมทั้งเบิด27งวดหลุดอยู่5งวดก็แสดงว่า แนวทางเขาสถิติเขาอยู่22งวดเนาะจ้ะรวมทั้งหมดอันนี้ก็ ถือว่าสูตรนี่ก็ถือว่าเขานักพอสมควรเนาะจ้ะ อันที่จอยติ๊กถูก อันที่จอยติ๊กถูกนี่คือแสดงหมายความว่า สูตรเขาแต่ถ้าอันใดที่แอดจอย ติ๊ก กากบาทเนาะจ้ะก็ถือว่าอันนี้ก็สูตรรุดเนาะจ้ะอย่างงวดแรกวันที่1เดือน8นี่สูตรรุดอันนี้ก็ถือว่าเข้าสำหรับปากกาสีฟ้าเนาะจ้ะที่แอดจอยติ๊กถูกอันนี้นี่ถือว่าเข้าในล่างชุด6ตัวส่วนสีแดงที่แอดจอยติ๊กถูกอันนี้ก็ถือว่าเข้า ล่างชุด4ตัวแล้วก็บนเนาะจ้ะอันนี้ก็ถือว่าเข้ามาเนาะจ้ะรุดงวดหนึ่งจ้ะวันที่1เดือน8ในงวดแรกถือว่ารุด อันนี้ก็ถือว่าเข้ามาเนาะจ้ะ วันอันนี้หลุดไปอยู่1 2 3 4 5ที่เหลือนี่ก็ถือว่าหลุดเนาะจ้าก็ต้องแนวทางเนาะจ้ามีเข้ามีหลุดก็เป็นเรื่องปกติเนาะจ้าถ้าคำนวณได้27งวดนี่หลุดอยู่5งวดนี่ก็ถือว่าเข้านักเข้าดีพอสมควรเนาะจ้าสำหรับวันที่7เนาะจ้าอันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันอีกที่หนึ่งเนาะจ้า เดี๋ยวมารับชมพร้อมๆกันเลยเนาะจ้าว่าแอดจอยให้เลขเด่นเลขรูดตัวใดเนาะจ้าสำหรับวันที่7จ้า สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรใหม่เนาะจ้าวันที่7การวางแนวทางแอดจอยอาจสิวางให้แบบเดิมเนาะจ้าเพราะว่าสไตล์ของแอดจอยมาแนวนี้เนาะจ้าแต่ว่าสำหรับสูตรตัวเจาะแอดจอยอาจสิเจาะให้ PPFC หน่อยลงกว่าเดิมเนาะจ้าเพราะว่าแอดจอยก็เปลี่ยนทั้งเลขเด่นเลขรูดเปลี่ยนทั้งสูตรเลขเด่นเลขรูดก็เปลี่ยนสูตรตัวเจาะแอดจอยก็เปลี่ยนแต่ว่าสูตรเลขรูด สูตรตัวเจาะเนาะจ้าสูตรตัวเจาะ สูตรตัวเจาะนี่อาจสิ ให้ PPFC หน่อยลงกว่าเดิมเนาะจ้าสำหรับงวดนี้แอดจอยได้เด่นอยู่ที่5 6เมื่อนี้แอดจอยให้เด่นอยู่ที่5กับ6ลูดจ้าสถิตินี่คือรวมทั้งเบิด27เข่า22ลุด5สำหรับวันที่7เนาะจ้าถ้าลงมือแรกถ้าผิดพลาดหมดไรแอดจอยก็ต้องขอโทษขออภัย PPFC หลายๆเนาะจ้ารับชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นถ้ามักถ้าชอบจังค่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้า สำหรับเด่นหารูดหามี50 52 54อ้าว54ก็มาเขียน โอ้54เด้อจ้า56 58สำหรับเด่น6รูด6จ้ะ67 69 6 61 63 60สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้น54จ้ะ สำหรับสูตรตัวเจาะเนาะจ้ะรวมทั้งหมดเด่นละ5คู่เนาะจ้ะเด่นละ5คู่กะ5 5กะ10ตัวพอดีเนาะจ้ะก็ถือว่าบ่หลายเนาะจ้ะกะถ้ามักถ้าชอบกะวิ่งรูดด้วยเนาะจ้ะ 52สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรใหม่เนาะจ้าอันนี้สถิติ งวดคำนวณย้อนหลังมา27งวดหลุดอยู่5งวดเข้า22งวดวันที่7อันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีหนึ่งเนาะจ้าว่าเขาสิมีการปรับเปลี่ยนอีหยังอีกหรือบ่เนาะจ้าเพราะว่าแอดจอยก็ได้คำนวณขึ้นมาใหม่เนาะจ้าถ้าผิดพลาดบ่ได้แอดจอยก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆ FC หลายๆเนาะจ้าว่าที่เข้า27งวด27งวด22งวดนี่ลงให้มือแรกนี่สิหลุดกะ อันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีหนึ่งเนาะจ้าถ้า งวดแรกสูตรใหม่เนาะจ้าถ้างวดแรกหลุดก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆ FC หลายๆเนาะจ้านี่ก็ต้องมารอลุ้นกันเนาะจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าจังไดกะชมเพื่อความบันเทิงชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกับแอดจอยเนาะจ้าขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้แอดจอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า